คุณเคยดูคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกไหม ที่มีผู้คนมากมายนับพันนับหมื่นไปพร้อมกัน แล้วสร้างกระแสสนามอารมณ์ร่วมกัน ทั้งความกลัวทั้งความสนุกทั้งความภักดีต่อศิลปินของพวกเขา คุณรู้หรือเปล่าว่านั่นอาจจะไม่ใช่คอนเสิร์ตเพื่อความบันเทิง แต่มันคือพิธีกรรมเพื่อมอบพลังงานลบให้กับซาตาน ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ support สนับสนุนนะครับ ใครอยาก support สนับสนุนอยากให้มีคอนเทนต์เพื่อการตื่นรู้นะครับขอสามารถปัดขวาหรือว่าดูที่ใต้รูปโปรไฟล์คุณทุกคนครับ คอนเสิร์ตหลายหลายคนเนี่ยอาจจะไปดูคอนเสิร์ตแล้วนะหลายคนอาจจะไปดูคอนเสิร์ตระดับโลกเลยเนี่ยคอนเสิร์ตใหญ่ๆเป็นไงบ้างฮะ แสงสีเสียงนักร้องระดับโลก ผู้คนเป็นพันเป็นหมื่น ไปรวมตัวกันนะฮะไปกรีดร้องสร้างความสุขซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็เกิดพลังจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นในที่นั่นนะฮะเพราะมันมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่อาจจะทำเพื่อบูชาซาตานก็ได้นะครับเนื้อเพลงที่เขาใช้เนี่ยว่ากันว่าเนื้อเพลงพวกนี้ก็เหมือนบทสวดเลยนะแล้วก็การขยายพลังงานทางอารมณ์เนาะใช้อารมณ์ร่วมกันศิลปินคนนั้นก็ทำให้ผู้คนเกิดอารมณ์เกิดความสั่นไหวทางพลังงานของอารมณ์เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นว่ามีพลังงานมวลรวม แล้วก็เชื่อมโยงเหมือนคนหมื่นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ลิงก์พลังงานแล้วก็สร้างพลังงานเดียวกัน นี่เราจะมาเล่าถึงคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนะครับที่อเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Astro World Astro World ตอนนั้นเนี่ยมีนักร้องหลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือ Travis Scott Travis Scott เนี่ยขึ้นแสดง แล้วผู้คนบ้าคลั่งมากกำลังคลั่งเลย เข้าใจใช่ไหมคอนเสิร์ตใหญ่ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมกรีดร้องบ้างร้องไห้บ้างมีความสุขล้นเหลือนะครับแล้วก็เป็นไงฮะ ให้ความภักดีต่อศิลปินมากศิลปินจะทำอะไรจะว่าอะไรคุณยอมไปหมดเลย แล้วที่สำคัญก็คือว่าแสงสีเสียงที่ถูกจัดวางเอาไว้เนี่ยซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ถูกจัดวางไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น symbol สัญลักษณ์ต่างๆ แสงต้องเป็นอย่างนั้นสีต้องเป็นอย่างนั้น เพื่อคุมผู้คนผู้ชมในคอนเสิร์ตนั้นให้อยู่ในการควบคุมไม่ได้ แล้วทราวิสสกอตเกิดร้องพอร้องปรากฏว่าผู้คนเพิ่มขึ้น พอผู้คนเพิ่มขึ้นก็บอกมีเหยียบมีทำให้ผู้คนเสียชีวิตแล้วตอนนั้นพอมีผู้คนเสียชีวิตเป็นไง ผู้คนก็ยังไม่รู้รู้บ้างก็โอ้โหอารมณ์มันทะลุละ แล้วปรากฏว่าพอมีคนเสียชีวิตอารมณ์ความกลัวเข้ามา ปรากฏว่ามันมีอารมณ์ความกลัวผู้คนก็เข้ามาอีกเข้ามาอีกนะครับอารมณ์ความกลัวมันถึงขั้นขีดสุดทุกคนพอขีดสุดโลกกับอารมณ์กับความภักดีศิลปินอารมณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยเกิดพลังงานพลังงานหนึ่งที่เรียกว่า loose นะครับหรือ adrenochrome พวกเนี้ยมันเกิดเป็นพลังงานแล้วมันจะกลายเป็นพลาสมาคือพอมีพลาสมาเนี่ยมันสามารถเก็บได้ครับพลังงานมาจากอะไรบ้างมาจากความกลัวสุดขีดความภักดีความเจ็บปวดสุดขีดและตอนนั้นมันเกิดแบบนี้ขึ้นทราวิสสกอตเองแสดงก็หยุดพอหยุดหยุดไปพักนึงก็แสดงต่อกลายเป็นว่าตอนนั้นทราวิสสกอตก็โดนฟ้องแล้วทุกคนนะโดนฟ้องในกรณีนั้นในคดีนั้นเหมือนกันแต่ผู้คนก็เสียชีวิตแล้วเกิดกระบวนการเหล่านี้ขึ้นนี่ที่ถามว่าเขาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้มันเป็นยังไงคอนเสิร์ตนี้นะครับทุกคนมันถูกจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วโดยคนจัดนั้นก็คือเดรโกซึ่งเป็น entity ที่ปรากฏอยู่ที่ในโลกนี้นะครับซึ่งเขาเป็น entity อีกมิติหนึ่งนะครับที่เข้ามาที่นี่ แล้ว entity พวกนี้มันทำอะไรครับทุกคน entity พวกนี้เขาสามารถที่จะใช้พลังที่เกิดขึ้นจากความกลัวสุดขีดที่เราเรียกว่า Luz กับ Adrenochrome เนี่ยเขาอาศัยประจุลบนี้ในการดำรง คือเขาไม่สามารถเขาเขาไม่สามารถสร้างพลังงานตัวเองได้ แต่เขาสามารถที่จะใช้พลังลบเหล่านี้กับตัว พวกนี้ก็จะมีพวกอะไรบ้างมี entity ก็จะมีพวกโฮเดียน พวก Archonic นะครับ พวกนี้จะกินกินพลังที่เรียกว่า Luz กับ Adrenochrome น่ากลัวมากนะครับ และพวกนี้เขาจะอยู่กับคนดังๆในโลกนะครับทุกคน ใครบ้าง นักร้องดาราศิลปินระดับฮอลลีวูดนักร้องระดับโลกนะครับคุณสังเกตดูแล้วกันนะคอนเสิร์ตใหญ่ๆเดี๋ยวนี้มันมีแปลกๆนะมันมีไฟแปลกๆมันมีบรรยากาศมันมีมันมีอะไรฮะมันมีอารมณ์มันมีจังหวะมันมีเบสแบบเสียงน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็กระแทกใจคุณไป เวลาคุณไปบางทีคุณล่องลอยคุณลืมไปเลยแล้วคุณสนุกกับบรรยากาศพอเกิดความกลัวหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรกลัวคุณก็จะกลัวจนสุดขีดผมจำได้มีอยู่ครั้งนึงที่เกาหลีแม้ที่ผู้คนไปแออัดกันนะนะครับอะไรก็เป็นเหมือนกัน และพวกนี้นะครับก็จัดวางหมดเลย และที่สำคัญนะ พวกนักร้องพวกดาราพวกนี้นะครับเขาขายจิตวิญญาณให้กับ entity พวกนี้ไป แลกกับการมีชื่อเสียง เพราะพวกนี้พวก entity พวกนี้นะครับ มันสามารถทำให้นักร้องดาราพวกนี้มีชื่อเสียงสุดโต่งแบบสุดยอดที่หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้อะแต่ต้องทำสัญญาแลกกัน เพราะเขาต้องการพลังลบนั้นเวทีกระบวนการต่างๆ พวกเอเดโกพวกนี้ก็จะจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะมีสัญลักษณ์ของ portal มีสัญลักษณ์ของที่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนมิติลงมาได้ แล้วก็กัดกินพลังงานที่เป็นพลาสมาที่ก่อกำเนิดจากมนุษย์นั่นแหละ มนุษย์หมื่นคนก็ส่งสัญญาณเดียวกันส่งพลังงานลบพร้อมกัน ก็เป็นสิ่งที่พวกเดโก้นี่ชอบมากๆเลย จะว่ากันแล้วนะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่นะ มันก็เหมือนเหมือนกับบาบิโลนกับซูเมเรียนยุคนั้นนะครับ การบูชายัญการบูชาเทพเจ้าเขาใช้เหมือนกันเลย แต่แค่เปลี่ยนยุคเป็นยุคเทคโนโลยีแอนเทคโนโลยีก็อยู่ในไหนฮะ อยู่ในเสียงเพลงครับทุกคน เทคโนโลยีมันอยู่ในเสียงเพลงและบทสวดหรืออะไรถูกซ่อนเอาไว้ในเสียงเพลงหมด เสียงเพลงปกติเนี่ยมันก็มีความถี่แบบหนึ่งแต่พวกเดโก้เนี่ยจะเอาความถี่แบบเดียวมาซ่อนไว้ในเพลง พอฟังแล้วพอแตะ beat แล้วเตะเสียงเบสเป็นได้ผู้คนหมื่นคนไปอยู่ร่วมกันคุณคิดดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะจะร้องไห้โหยหวนจะกรีดร้องจะอะไรก็ได้ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นสนุกอย่างเดียวนะคุณก็เคยเห็นบรรยากาศอยู่ใช่ไหมนั่นคนดังคือพระเจ้า สนามกีฬาก็คือว่าทุกอย่างมันถูกสะกดจิตด้วยจังหวะ ศิลปินคือไอดอลเวทีคือแท่นบูชา แฟนเพลงหรือแฟนคลับก็คือพวกอะไรฮะผู้นมัสการ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นำมาฝากเลยครับทุกคน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเหมือนกันว่าประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นั้น แต่ตอนนี้ทราบว่าคอนเสิร์ตดังๆในต่างชาติต่างประเทศเนี่ยกำลังจะจัดที่เมืองไทยหลายคอนเสิร์ต ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าคอนเสิร์ตไหนที่มันมีแสงสี หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ผู้คนด้วยนะฮะตื่นเต้นตื่นกลัวหรืออะไรก็ตามมีอารมณ์ร่วมเยอะๆนะครับคุณเข้าไปในบรรยากาศแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้มันเปลี่ยนโลกฉันแบบมันเปลี่ยนตัวฉันแล้วตอนนี้ฉันเข้าไปเหมือนดูอีกโลกหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังดีๆเพราะต่อไปพวกดาราพวกนักแสดงต่างๆเนี่ยอาจจะถูก entity พวกนี้นะครับครอบครอง แล้วก็ใช้เป็นเหยื่อในการสร้างพลาสมาพลังลบที่เรียกว่าอะดีโนโครมเพื่อเป็นอาหารอันโอชาให้กับพวกเขานั่นเอง ติดตามเรื่องราวที่ดีๆที่TheOhmนะฮะสามารถสนับสนุนและ support เพื่อสร้างข่าวสารเพื่อการตื่นรู้ครับ